พูดไม่เป็น
Do you understand?
ไอ้ลูกค้าคนนั้นมันก็พูดภาษาไทยได้นี่
เอ้า แล้วเมื่อกี้มันจะพูดภาษาอังกฤษหาภาษาอะไรคะ
ฉันเบื่อขี้หน้าเต็มทนแล้ว ไปสิ
ค่ะ
ห้องน้ำที่นี่สกปรกมากเลยนะครับ รบกวนช่วยมาทำความสะอาดให้หน่อยครับ
คุณก็ไปนอนโรงเตี๊ยมนู่น ไม่ใช่โรงแรม
น้องดาววีคิดสมาย
ข่าวร้ายก่อนก็ได้ค่ะผู้จัดการ
ข่าวร้ายก็คือ ผมจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
อ้าว ทำไมล่ะคะผู้จัดการ
คือว่าผมต้องไปประจำที่สำนักงานใหญ่ครับ
อ๋อ แล้วข่าวดีล่ะคะผู้จัดการ
ข่าวดีก็คือ คุณวา ตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าพนักงานอยู่ คุณจะได้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการประจำสาขาแทนผมเร็วๆนี้
จริงเหรอคะผู้จัดการ
จริงครับ ยังไงผมฝากคุณวาดูแลโรงแรมของเราด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะผู้จัดการไว้ใจวาได้เลยค่ะ
ดีใจกับตำแหน่งด้วยนะคะคุณวา วันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อืม เธอก็คอยรับใช้ฉันด้วยก็แล้วกัน
ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณวา งั้นหนูไปกันนะคะ ดูหนังสั้นช่อง ซี วี เอ็ม ต่อดีกว่า
ลูกค้า สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มาติดต่อห้องพักใช่ไหมคะคุณลูกค้า
Excuse me? Can you speak English?
เออ วัน
คะคุณวา
มานี่ มาช่วยฉันพูดภาษาอังกฤษหน่อย ฉันพูดไม่เป็น
Do you understand?
หนูก็พูดไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยยายวัน
So, do you have any room available? Please hurry up. I got something to do.
Yes, we do. We still have a room for you.
Oh, that's great. I want a suite room. With the best view in here.
Okay, please wait a minute.
อุ้ยคุณวา มันพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยค่ะ
แล้วไง ยังไงมันก็เป็นลูกน้องฉันอยู่ดี
Please have a seat.
Thanks.
ไม่ได้เรื่องเลย
สบายไหมคะคุณวา
ก็ดีจ้ะ ซี วี เอ็ม Hotel สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ห้อง ซี ห้าศูนย์สี่ ครับ
ห้อง ซี ห้าศูนย์สี่เหรอคะ ไอ้ลูกค้าคนนั้นมันก็พูดภาษาไทยได้นี่
เอ้า แล้วเมื่อกี้มันจะพูดภาษาอังกฤษหาพระแสงอะไรคะ
เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าติดปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ห้องน้ำที่นี่สกปรกมากเลยนะครับ รบกวนช่วยมาทำความสะอาดให้หน่อยครับ
ล้างห้องน้ำ ค่ะค่ะค่ะ รอสักครู่นะคะ เฮ้ยทำไมลูกค้าคนนี้เรื่องมากจัง เน่ยายลูกหมู
คะ
เธอช่วยขึ้นไปล้างห้องน้ำให้ลูกค้าหน่อยสิ ห้อง สี่ ห้าศูนย์สี่
เออคือหนูต้องทำเอกสารของโรงแรมนะคะ วันว่างให้วันไปก่อนได้ไหมคะ
อะไร ฉันไม่ว่าง ฉันนวดให้คุณวาอยู่
ใช่ เธอนั่นแหละไป
เออแต่ว่า
ไปสิเร็วๆ ผู้จัดการสั่งให้ไป เธอก็ไปสิ
ค่ะค่ะค่ะ
ดูสิครับสกปรกแบบนี้ลูกค้าที่ไหนจะเข้า
ต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้า เดี๋ยวหนูทำความสะอาดให้ค่ะ
แล้วนี่แม่บ้านไปไหน ทำไมคุณถึงต้องมาทำแทน คุณเป็น reception ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแม่บ้านเขาพักเที่ยงค่ะ หนูก็เลยต้องมาทำแทน
เออ รีบทำแล้วกัน ฉันต้องใช้ห้องน้ำ
ค่ะค่ะค่ะ
อุ้ยห้าโมงแล้ว คุณวาคะห้าโมงแล้วไม่กลับบ้านเหรอคะ
วันนี้เวรฉันอะ
อ๋อค่ะ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กลับบ้านดีๆล่ะ
ค่ะคุณวา
โอ๊ย กี่โมงแล้วเนี่ย ทำไมมันง่วงอย่างนี้นะ โอ๊ย ไม่มีลูกค้า ของีบหน่อยก็แล้วกัน สวัสดีค่ะ ซี วี เอ็ม Hotel ค่ะ อีกแล้วเหรอ สี่ห้าศูนย์สี่ อีกแล้วเหรอ ลูกค้าห้องนี้เรื่องมากจริงๆเลย เสียเวลาคนจะหลับจะนอน
ผู้จัดการคะ ไม่รับโทรศัพท์เหรอคะ
ไม่รับ ฉันจะนอน ฉันง่วง
ซี วี เอ็ม Hotel สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
ขอบใจ
ค่ะ
นี่ ฉันถามหน่อยเถอะ โรงแรมนี้มีเธอเป็นพนักงานแค่คนเดียวหรือไง
อ๋อ พอดีพนักงานคนอื่นเขาเลิกงานกันหมดแล้วอะค่ะ แล้วผู้จัดการก็ไม่สะดวกด้วยค่ะ
โอ้ยไปเถอะไป ฉันเบื่อขี้หน้าเต็มทนแล้ว เอ้า ไปสิ
ค่ะ
อะไรกัน ลูกค้าคนนี้นี่ เรื่องมากไม่พอ ยังจะมากล่าวหาพวกฉันอีก
ผมไม่ได้กล่าวหา แต่ผมหาไม่เจอจริงๆ คุณช่วยขึ้นไปเช็คให้อีกรอบหนึ่งไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ค่ะ นี่ ถ้าคุณจะปัญหาเยอะขนาดนี้นะ คุณก็ไปนอนโรงเตี๊ยมนู่น ไม่ใช่โรงแรม
หืม
ใจเย็นก่อนนะครับ ของลูกค้าหายแบบนี้เราต้องรับผิดชอบเขานะครับคุณวา
ผู้จัดการคะ ลูกค้าคนนี้อาจจะไม่ได้ทำของหายก็ได้นะคะ บางทีมันอาจจะสร้างเรื่องเพื่อไม่ยอมจ่ายค่าห้องก็ได้ค่ะ
เออทุกคนคะ เพื่อความบริสุทธิ์ใจค้นตัวพวกเราก็ได้ค่ะ
ดี ค้นเลยค่ะ จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตค้นตัวนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเค คุณวันไม่มี คุณลูกหมูเชิญครับ ขออนุญาตนะครับ เชิญครับ เชิญครับคุณวา
คุณนุกคะ ไม่ต้องค้นว่าหรอกค่ะ ว่าเป็นถึงว่าที่ผู้จัดการเลยนะคะ ว่าไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนค่ะ
ไม่ได้หรอกครับ ขออนุญาตนะครับ
แต่ว่าว่าเป็นผู้หญิงนะคะ มันน่าจะไม่เหมาะ
เออเดี๋ยวหนูค้นให้ก็ได้ค่ะคุณวา
ยายวัน
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะคุณวา หนูไม่ปล่อยให้ไอ้หมอนี่มันใส่ร้ายคุณวาแน่นอนค่ะ ไม่มีค่ะ นี่ก็ไม่มี ส่วนนี่ อ่ะอันนี้ก็ไม่มีค่ะ
นี่ นั่นอะไรอ่ะ คุณซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง
เออไม่มีอะไรค่ะ
เหรอครับคุณวัน งั้นผมขอดูหน่อยนะครับคุณวัน
เออมันไม่มีจริงๆนะคะผู้จัดการเอ้ย
แล้วนี่อะไรครับคุณวา
เออว่าแค่ ให้แม่บ้านมาเช็คก็ไม่ได้ ต้องเรื่องมากให้ฉันมาเช็คอีก ออกไปได้สักที เกิดเป็นผู้จัดการนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยเว้ย อะไรอ่ะ ต้องเป็นของไอ้ลูกค้านั่นแน่เลย ฉันขอแล้วกันนะ ถือซะว่าเป็นค่าที่แกเรื่องมาก เออ ว่าขอโทษค่ะ คือว่าว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะ
เออใช่ค่ะ คุณวาอาจจะคิดว่าไม่มีเจ้าของก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงไม่คืนผมตั้งแต่ทีแรก
ไอ้ลูกค้าคนนี้นี่ ฉันบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ ก็ไม่ได้ตั้งใจสิ
ใช่อย่ามาว่าคุณวาฉันนะ
พอได้แล้ว พวกคุณพอได้แล้ว จริงๆเขาไม่ใช่ลูกค้าหรอกครับ แต่เขาเป็นเจ้าของโรงแรมนี้
เจ้าของโรงแรม
จริงเหรอคะ คุณเป็นเจ้าของโรงแรมจริงๆเหรอคะ
จริงสิครับ ที่ผมต้องปลอมตัวมาเป็นลูกค้า เพราะผมอยากรู้ว่าพนักงานของผมจะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆยังไง แต่จากที่ผมเห็นแล้ว พวกคุณทั้งสองคนไม่มีคุณสมบัติที่จะมาเป็นพนักงานโรงแรมผมเลยครับ
พวกเราขอโอกาสอีกครั้งนะคะท่านประธาน
นะคะนะคะให้โอกาสนะคะ
ไม่ครับ ไม่มีโอกาสสำหรับพนักงานที่ไม่ซื่อสัตย์อย่างพวกคุณหรอกครับ
คุณวาเราสวยแล้วค่ะ
คุณนุ๊กครับ
ครับ
ผมขอให้พนักงานคนนี้ มาเป็นผู้จัดการคนใหม่แทนคุณนะครับ
ได้เลยครับคุณปีเตอร์ คุณลูกหมู
คะ
ผมขอมอบตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่ให้คุณนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะคุณนุ๊ก
ไม่ได้นะคะ ยายลูกหมูมารับตำแหน่งแทนคุณวาไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ว่าทำงานมาก่อนตั้งนานนะคะ
พวกคุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้น เพราะว่าพวกคุณไม่ใช่พนักงานของเราแล้ว เชิญครับ
คุณวาหนูไม่น่าช่วยคุณวาเลย ดูสิหนูสวยด้วยเลยเนี่ย
นี่ แกเสนอหน้ามาช่วยฉันเองนะยีเพิ่ม
ไปทำงานที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมีจริงๆ
เอาไปเก็บในตู้ซ่อนเอาไว้ดีๆนะ และอย่าขโมยกินนะ ถ้าฉันไม่ได้กิน โดน ขโมย เนี่ยน่ะเหรอไม่ได้ขโมย แล้วนี่อะไร
ฉันไม่ได้ขโมย
ถือดีๆด้วยล่ะท่านประธานอุตส่าห์ซื้อมาฝาก
ครับ
ตกรับผิดชอบด้วยนะ จะหักเงินเดือนให้หมดเลย
ค่ะ
แบ่งกันกินนะ ฉันซื้อมาฝากพนักงานทุกคน
ค่ะท่านประธาน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ซื้อมาฝากพวกเรา
ไม่เป็นไร เล็กๆน้อยๆ ฉันไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวท่านประธาน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ ฉันซื้อของมาฝากพนักงาน แบ่งกันกินนะ
โอ้ยขอบคุณครับท่านประธาน ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะ
สวัสดีครับ
เอาไปเก็บในตู้ ซ่อนเอาไว้ดีๆนะ และอย่าขโมยกินนะ ถ้าฉันไม่ได้กิน โดน
โอ้ลุง มีอะไรกินบ้างเนี่ย
เดี๋ยว รอกินพร้อมกัน
กินก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ แม่บ้าน เอาไปเก็บ ลุงด้วยเอาไปเก็บเร็ว
ครับครับ
ค่ะ ไปไปไป เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนคนลื้อกับข้าว แม่บ้านแอบกินเหรอ ขโมย บีม มีขโมย จริงเหรอวันจริง ไหนไหน มันวิ่งไปแล้ว ไปตามจับเร็ว ไปไป เร็วเร็วเร็ว ไม่ได้ขโมยขโมยเดี๋ยวจับไว้ขโมยจับไม่ได้นะ
เฮ้ยขโมยอะไรอ่ะ อย่าหนีนะ
ไม่ได้ขโมย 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 ไม่ได้ขโมยจับไว้จับไว้จับไว้ไม่ได้ขโมย ไม่ได้ขโมย ไม่ได้ขโมย เนี่ยน่ะเหรอไม่ได้ขโมย แล้วนี่อะไร
ฉันไม่ได้ขโมย ฉันหิว
ไปเลยออกไปเดี๋ยวนี้ไป
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอย่าทำเขานะคะใจเย็นค่ะ
เธอมายุ่งอะไรเนี่ย คนจรจัดขโมยของรีสอร์ท เธออยากโดนด้วยหรือไง
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ หนูแค่สงสารเขา หิว หิว หิว
เธอจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยแม่บ้าน โยนเขาออกไปเดี๋ยวนี้
คุณวัน คุณบีม หนูขออาหารให้เขาได้ไหมคะ
แม่บ้าน เธอมีสิทธิ์อะไรมาขออาหารให้กับคนจรจัด
ใช้สิทธิ์ของหนูก็ได้ค่ะ ท่านประธานบอกให้แบ่งพนักงานทุกคน แบ่งส่วนของหนูไปก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะแม่บ้าน เธอเข้าใจคำว่าพนักงานผิดไปหรือเปล่า ใช่ พนักงานหมายถึงพวกฉัน ไม่ใช่เธอ
ตีความหมายของคำว่าพนักงานใหม่นะแม่บ้าน ว่ามันหมายถึงอะไร
หมายถึงทุกคน ที่อยู่ในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านรปภหรือพวกเธอ ก็คือพนักงานเหมือนกัน
ท่านประธาน
ท่านประธาน
มันเรื่องอะไรกัน เสียงดังลั่นเลย
ก็คนจรจัดนะสิคะ ขโมยของรีสอร์ทไปกิน แล้วแม่บ้านก็ออกรับแทน
ท่านประธานคะ เอาส่วนของหนูให้เขากินก็ได้ค่ะ นะคะ ท่านประธาน
เขาเป็นแค่คนจรจัด ทำไมเธอถึงต้องทำให้เขาขนาดนี้
ตั้งแต่เล็กจนโต หนูไม่เคยได้รับความรักจากแม่ เวลาเพื่อนๆร้องไห้ เพื่อนๆเขาได้กอดแม่ แต่หนูไม่รู้เลย ว่าความสุขในอ้อมกอดแม่ มันเป็นยังไง หนูจำได้แค่ใบหน้าของแม่ ที่ทิ้งหนูกับพ่อไปมีครอบครัวใหม่ เกือบยี่สิบปี ที่หนูไม่ได้เจอท่าน จนมาวันนี้ แม่
มือที่คอยไกวแปลมือที่จูงเราเดินคนที่คอยปลอบโยน
นี่ ป้าคนนี้
ตอนเราร้องไห้คนที่คอยบอก
เป็นแม่ของเธอเหรอ
ใช่ค่ะ
รัก
ท่านประธาน
มีหน้าล่ะ เป็นแม่ลูกกันนี่เอง สมรู้ร่วมคิดกันขโมยของรีสอร์ท
หุบปากเดี๋ยวเธอสั่งข้าวให้แม่เธอทานด้วยนะ แล้วพาท่านไปรักษา ฉันจะออกค่าใช้จ่ายให้เอง
ขอบคุณค่ะท่านประธาน ขอบคุณค่ะ
ได้ไงอ่ะ
เอาปืนให้ด้วย
พวกเธอด้วยนะ ไปรักษาด้วย
รักษาอะไร รักษาอะไรเหรอคะท่านประธาน
พวกเราไม่ได้เป็นอะไรนี่ครับท่านประธาน
รักษาอาการจิตใจต่ำตม ขี้อิจฉา เห็นแก่ตัว ถ้าไม่หาย พวกเธอตกงานแน่
หายค่ะหาย พวกเราจะรักษาค่ะ
หายแน่นอนครับ
หายขาดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แม่ แม่จะหายแล้วนะ